กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับทักทายคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ในทุกช่องทางแล้วก็ขอบคุณความเห็นที่ส่งมาทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะ
ค่ะ
วันนี้ความเห็นเอกฉันท์มากๆนะเรื่องของสถานการณ์ชายแดนแล้วก็รวมไปถึงตั้งคำถามถึงว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมตั้งคำถามถึงรัฐบาลเรื่อง
<laughs> ค่ะ อืม
MOU แล้วก็ให้กำลังใจทหารนะครับรวมไปถึงหลายคนก็ตั้งคำถามถึงทัพภาคที่ 1 ด้วยว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีก็ใจเย็นๆแล้วกันอย่างที่เราเล่าให้ฟังกันไปแล้วให้เห็นภาพว่าเขมรเขาวางแผนมาเป็นฉากๆเราจะทำอะไรรุนแรงมากมันก็ลำบากจริงๆนะเพราะว่านานาชาติจับตาดูอยู่ที่สำคัญก็คือมหาอำนาจเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความเป็นกลางในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำกัน
อืม อืม ค่ะค่ะ จริง ค่ะเดี๋ยวคุณสติปัญญาใน YouTube อ่ะเขาฟ้องจริงเด้อคุณดิฉันไม่ช่วยคุณนะ
ครับ
<laughs> ดิฉันบอกเลยนะ
เข้าไปดูหน่อย
<laughs> ดิฉันบอกโอ้ยเขาฟ้องจริงเด้อคุณ
ครับ
<laughs> เพราะว่าถ้าการพูดถึงสื่อแล้วเรารู้ว่าใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคุณโก้ เออเขาฟ้องจริงนะคุณสื่อใหญ่บางสื่อยังไม่กล้าเอ่ยชื่อเขาเลยคุณ <laughs> ก็รอดูไม่เป็นไรค่ะดิฉันบอกแล้วว่าถ้าสมมุติว่า
ครับ
<coughs> การตั้งคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยถ้าสอบว่าใครคุณสมบัติอาจจะมีปัญหาคำว่ามีปัญหาคือไม่ได้มีปัญหากับพวกเรานะแต่มีปัญหากับข้อกฎหมายจ้ะโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 เนี่ยท้ายที่สุดถ้าจะต้องถูกยื่นตรวจสอบอีกอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาของรัฐบาลคุณอนุทินละโดยอย่างที่คุณโก้เคยบอกไว้ว่าพี่เขาอยู่แค่4 เดือนเองแบบเขาอาจจะไปก่อนตรวจสอบเสร็จก็ได้ เราก็ก็แล้วแต่เพราะว่ามันไม่ใช่4
ครับ
เดือนเป๊ะๆหรอกค่ะถูกไหมคุณโก้
ครับ
4 เดือนทำงานกว่าจะสมมติยุบสภากว่าจะเตรียมตัวเลือกตั้งก็น่าจะสัก 8-9 เดือน เป็นอย่างเร็วสุดนะคะประมาณ 8-9 เดือน ก็แล้วแต่เราก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขาเพราะว่า
ครับ
ถามจริงเหรอเราเลือกรัฐมนตรีได้เหรอไม่ได้ประชาชนตัดจบแค่ตอนไปเลือกสสเท่านั้นถูกปะ
ครับ
นั่นแหละ
อ้าวพาไปดูปัญหานักการเมืองกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยเรื่องเดียวที่ท่องกันอยู่ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ
อ่ะมา ค่ะ
เพื่อไทยเปิดประเด็นขึ้นมาก่อนว่าออกแบบมาแบบนี้
อืมอืม
คุณชูศักดิ์สิรินินนะครับบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะทำงานจัดทำร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่ามติพรรคเพื่อไทยจะเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตราขออภัยหมวด 15/1 เปิดทางให้มีสสรแต่อย่างที่ศาลบอกไงว่าให้ประชาชนเลือกโดยตรงไม่ได้เขาก็เลยออกแบบมาแบบนี้ให้มีสสร140 คนมาโดย2วิธีคือ 1 มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่โดยให้ประชาชนที่อยากเป็นสสรไปสมัครนะครับและแต่ละจังหวัดก็คัดเลือกเข้ามารวมทั้งสิ้นเนี่ย200 คนจำนวนดังกล่าวคำนวณตามสัดส่วนประชากรจากนั้นสภาจะเป็นคนคัดต่อเหลือ100 คน ซึ่งจะมีข้อกำหนดว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องมีสสรเป็นอย่างน้อยจังหวัดละ1คนเพื่อไม่ให้เกิดการทุ่มให้ได้สสรที่มาจากฐานเสียงของสส และอีก40คนมาจากไหนเลือกกันเองขององค์กรต่างๆครับจากที่ประชุมคณบดีคณะนิติศาสตร์คณบดีคณะรัฐศาสตร์สภาทนายความสภาท้องถิ่นองค์กรวิชาชีพสภาวิชาชีพสื่อมวลชนตัวแทนขององค์การนิสิตนักศึกษาสภาองค์การนักศึกษา รายละเอียดนั้นเป็นการกำหนดวิธีการว่าจะทำอะไรโดยไม่มีประเด็นการตัดอำนาจสวเพราะในรายละเอียดดังกล่าวควรเป็นขั้นตอนของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หลังจากที่หมวด 15/1 ผ่านสภาแล้วเท่านั้นนะ สำหรับการออกแบบให้ประชาชนในแต่ละจังหวัดเลือกตั้งสสรเข้ามาจะไม่แบ่งลักษณะกลุ่มอาชีพเหมือนสวเพราะคนที่สนใจสามารถสมัครและประชาชนโหวตเลือกไม่ได้เป็นสสรทันทีเพราะต้องให้สภาเนี่ยคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการเลือกโดยอ้อมสิ่งสำคัญคือต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมไม่ใช่ให้สภาทำกันเองตามที่มีจุดยืนให้รัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนเพื่อไทยเนี่ยจะหารือถึงเนื้อหาสาระที่จะยื่นต่อสภาวันพรุ่งนี้นะครับ19 กันยายนจากนั้นจะเสนอต่อที่ประชุมหากพิจารณาไทม์ไลน์แล้วต้นตุลาคมเสนอร่างแก้ไขได้ตั้งกรรมาธิการให้ได้ก่อนปิดสมัยประชุมช่วงปิดสมัยประชุมให้กรรมาธิการทำงานเมื่อเปิดสมัยใหม่ขึ้นมาจะได้ลงมติในวาระต่อไป ถามว่าต้องไปพูดคุยกับสวไหมคุณชูศักดิ์บอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีหน้าที่ทำความเข้าใจหรือเดินสายคุยกับสวอยากขอการสนับสนุนหากอยากจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ร่วมโหวตเพราะต้องได้เสียงสว67 เสียงเป็นอย่างต่ำในวาระแรกนะตนไม่อยากร้องขอแต่ให้เป็นดุลพินิจว่าเป็นไปเพื่อส่วนรวมทั้งนี้พยายามมานานแล้วขอให้ทำให้สำเร็จได้หรือไม่บอกเลยว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยจะหารือกับนายไอติมพริษฐ์วัชรศิลป์บัญชีรายชื่อโฆษกพรรคประชาชนต่อแนวทางและรายละเอียดของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ2560 ต่อไปครับ
ค่ะส่วนพูดถึงพริษฐ์ก็มาค่ะพริษฐ์วัชรสินนะคะพูดถึงโมเดลการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยใกล้เคียงกันค่ะแล้วก็พยายามจะทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดด้วยโดยนายพริษฐ์พูดถึงข้อเสนอของพรรคประชาชนในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผ่านกลไกการเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญด้วยโมเดล2คณะก็คือคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญกับคณะผู้แทนประชาชนยืนยันว่าก็ใกล้เคียงกับโมเดลที่เคยเสนอไปแล้วในสสรที่มาจากการเลือกตั้งเพราะว่าการเลือก2ใบก็ไม่ได้ต่างกับการเลือกสสเขตและสสบัญชีรายชื่อจึงคิดว่าไม่ได้ซับซ้อนเกินไปแต่ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วม ส่วนหน้าที่ของคณะผู้แทนประชาชนจะไม่มีส่วนในการยกร่างรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่พริษฐ์ตอบว่าคณะผู้แทนประชาชนจะคล้ายกับสภาที่ปรึกษาหรือสภากำกับดูแลดังนั้นก็จะมีคนที่เป็นตัวแทนทุกจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งมีหน้าที่รวบรวมความเห็นประชาชนค่ะแล้วก็พอมีความคืบหน้าของร่างเนี่ยก็จะมีการนำความคืบหน้าดังกล่าวไปรับฟังความเห็นประชาชนไม่ได้เอามายกร่างหรือว่าเขียนข้อความนะคะเนื่องจากว่ากังวลคำวินิจฉัยของศาลที่ระบุเอาไว้ว่ารัฐสภาเนี่ยไม่สามารถจะให้ประชาชนเนี่ย เลือกผู้ร่างหรือเลือกสสรได้โดยตรงก็เลยต้องทำให้มันซับซ้อนสักนิดนึงแบบนี้ ถามว่ามีการพูดคุยกับภูมิใจไทยแล้วหรือยังพริษฐ์บอกว่ายังไม่ได้เห็นโมเดลพรรคอื่นเลย จริงๆคุณพริษฐ์แกเคยบอกจำได้ป่าวว่าก็ให้พรรคอื่นเนี่ยไปทำการบ้านมาซะไปดูมาว่าพรรคคุณอ่ะจะมีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของแต่ละพรรคยังไงคือมันดูเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศชาติมากเลยอ่ะถึงกับแบบนึกออกว่าปัญหาอื่นไม่ต้องสนใจละ
อืม ใช่ เออ
พรรคคุณพรรคแต่ละพรรคนะไปทำการบ้านมาเดี๋ยวนี้แบบใหญ่จริงๆตั้งรัฐบาลได้ คือตั้งนายกได้แล้วรู้สึกว่าแบบมันใหญ่ครับประเทศอย่างเงี้ยนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวดิฉันนะ
เออเออเออ
จะบอกดิฉันอคติก็ได้แต่ฟังคุณไอติมให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนเรื่องนี้มันเป็นแบบ
ครับ
ใครที่เคยแบบโอ้โหประสบความสำเร็จว่าฉันเป็นผู้ริเริ่มรัฐธรรมนูญปี 40 ความรู้สึกยังไงอ่ะเนี่ยคุณไอติมกำลังจะเป็นแบบนั้นเลยอ่ะคุณโก้ว่าถ้าเกิดสมมติว่ารัฐธรรมนูญปี
อืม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 
69 สมมติว่าสำเร็จนะปี 70 ก็ได้อ่ะสมมติรัฐธรรมนูญเขาคิดสำเร็จอะไรสำเร็จ 70 สำเร็จเนี่ยคุณเอ้ยเขาจะเอาไปเป็นผลงานในการหาเสียงบอกจนชั่วลูกชั่วหลานโตว่าเนี่ยเรามีรัฐธรรมนูญที่แบบพ่อภูมิใจมากปู่ภูมิใจมากนะเพราะมันมาจากประชาชนบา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 มันจะลักษณะแบบนี้เลยคุณโก้
อืมอืม
มันจะเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมในขณะที่แบบ
ครับ
ช่วยไปดูหน่อยเถอะปากท้องอะไรใดๆกันเนี่ยเขาก็ดงอะไรใดๆเนี่ยสืบไหมทำไหมไม่ เพราะผมจะทำเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องเดียว
ครับ
ก็อย่างไรก็ตามเนี่ย ผลิตยังบอกด้วยนะคะ ว่าในมุมของพรรคประชาชนเนี่ยเคยยกร่างที่พยายามใช้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดแล้วก็จะไม่ขัดคำวินิจฉัยศาลด้วยเชื่อว่าพรรคอื่นก็จะต้องคำนึงถึงจุดตรงนี้แต่หากพูดระหว่างทางไม่ใช่ว่าใครจะเป็นคนร้องได้เพราะเป็นมติของสภาหากเห็นต้องตรงกันก็ไม่มีใครไปร้องได้เอ้าล็อบบี้สภาอีกจ้าถ้าทุกพรรคตั้งใจก็ไม่เป็นปัญหาเพราะหมุดหมายสำคัญไม่ว่าวาระหนึ่งจะจัดขึ้นเมื่อไหร่แต่2 3เกิดขึ้นหลังกรรมาธิการพิจารณาเสร็จก็จะต้องทำให้เกิดขึ้นภายในเดือนธันวาคมก็ไม่น่าจะมีปัญหา ถามว่าจะมีการลดอำนาจสวเนี่ยพรรคประชาชนยอมถอยแล้วใช่หรือไม่เจ้าตัวบอกว่าต้องแยกเป็น2ส่วนนะ ร่างเดิมเนี่ยที่อยู่ในระเบียบวาระของพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยแก้ไข2เรื่องคือ256ค่ะเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราแล้วก็เพิ่ม 15/1 รอบนี้ดู 15/1 เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็น่าจะตรงไปตรงมาที่สุดกับที่คุยในปัจจุบัน ร่างเดิมที่แก้ 256 ก็ไม่ได้ตัดอำนาจวุฒิสภาในการพิจารณารัฐธรรมนูญรายมาตราแต่ว่าก็มีการปรับหลักเกณฑ์ว่าจะใช้เสียงเท่าไหร่เห็นชอบเท่าไหร่ส่วนการตั้งเป้าสวโหวตเพิ่มขึ้นเชื่อว่าสวเนี่ยคงไม่ได้คิดถึงผลกระทบต่อตัวเองแต่ต้องคิดถึงผลกระทบของประเทศชาติส่วนถามว่าแล้วมีกลไกป้องกันไม่ให้อิทธิพลทางการเมืองเนี่ยเข้ามาครอบงำผู้สมัครเช่นกรณีฮั้วสวหรือไม่พริษฐ์บอกไม่เหมือนการเลือกสวอยู่แล้วเพราะไม่ใช่การเลือกตั้งเพื่อให้ผู้สมัครคัดเลือกกันเองไม่มีอะไรใกล้เคียงกับการเลือกสวเลยยืนยันว่าไม่ได้เป็นข้อกังวลที่จะเกี่ยวข้องกับใคร ส่วนเรื่องอิทธิพลทางการเมืองถ้าเรายึดมั่นในหลักการของระบอบประชาธิปไตยให้ความสำคัญกับกระบวนการเลือกตั้งที่ประชาชนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงตัดสินใจในแต่ละเรื่องหากกังวลว่าคณะไหนจะถูกอิทธิพลกลุ่มการเมืองมาผูกขาดหรือไม่วิธีการที่ดีที่สุดคือส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดเพราะจะทำให้ไม่สามารถมีกลุ่มทางการเมืองใดมาผูกขาดกับคณะดังกล่าวได้เพราะประชาชนโดยธรรมชาติย่อมมีความเห็นที่หลากหลาย คุณก็ตึกที่ทำการใหม่ของพรรคประชาชนชื่อตึกอะไร
จำไม่ได้อะอนาคตใหม่ป่ะ
ตึกอนาคตใหม่ และตึกอนาคตใหม่สมัยก่อนตั้งอยู่ที่ไหน ไทยซัมมิต
เพชรบุรีใช่
ไทยซัมมิตของใครตระกูลไหน
โอ้
และใครที่มันบินไปพบทักษิณ
เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
เนี่ยนี่ไงถึงที่ท่านถึงเราถึงคุยกันเมื่อวานเนาะว่าถ้าแบบครอบงำทางการเมืองพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยเราเอ่ยชื่อมาลอร์ดโวลเดอมอร์ของแต่ละพรรคเนี่ยทุกคนรู้หมดเลย
เนาะ
ถ้าจัดการเรื่องนี้ไม่ได้นะคุณไอติมคุณดิฉันฝากยกเลิกไอ้เรื่องการครอบงำพรรคการเมืองไปเลยเอาออกไปเลยค่ะไม่ต้องให้มีคนไปร้องให้มันเสียเวลาค่ะจริง
ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่คุณไอติมให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้คือกรณีข่าวว่าหลายกลุ่มการเมืองเนี่ยจะเข้าไปซบภูมิใจไทยเพิ่มเติมนะครับแล้วเขาก็เกรงกันว่าจะทำให้พรรคภูมิใจไทยสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ไม่ต้องง้อพรรคประชาชนแล้วหรือไม่อย่างใดนะแล้วมันจะขัดต่อข้อตกลงทางการเมืองหรือว่า
ค่ะ อืม
MOA นะครับ คุณไอติมบอกว่า MOA เนี่ยมีเนื้อหาปรากฏต่อสาธารณะขอย้ำอีกรอบหากมีการกระทำอะไรที่ขัดต่อข้อตกลงที่เห็นชอบร่วมกันก็จะดำเนินการตามที่หัวหน้าพรรคประชาชนได้ประกาศเอาไว้ หากเบี้ยวสัญญาตามที่ข้อตกลงระบุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสถานะรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากก็จะมีการดำเนินการให้รัฐบาลนั้นพ้นไปนะครับแต่เขาเข้าใจว่ามีบางคนตั้งคำถามว่าอาจจะมีสสพรรคอื่นที่ไม่ได้ร่วมเป็นรัฐบาลย้ายเข้าร่วมกับภูมิใจไทยพรรคประชาชนก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดหากถึงจุดนั้นเนี่ยเชื่อว่าเรามีมาตรการในการรักษาสัญญาและคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะยิ่งตอกย้ำว่าทำไมถึงต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็ยังจะโยงไปเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่
อืม
เพราะกลายเป็นว่าเปิดโอกาสให้สสคนหนึ่งวันหนึ่งไปขอคะแนนเสียงประชาชนในนามพรรคหนึ่งนโยบายพรรคหนึ่งแต่พอเข้ามาแล้วอยู่ดีๆก็เดินไปสมัครกับอีกพรรคหนึ่งหรือไปสนับสนุนอีกพรรคหนึ่งทั้งที่ตัวเองยังคงเป็นสสอยู่ประเด็นนี้ยิ่งตอกย้ำว่าคนควรที่จะรวมเข้ามาด้วยตอนที่มีการพิจารณารัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
ไม่แน่ใจคุณไอติมคงจำไม่ได้ว่าสมัยก่อนที่สสไม่มีเอกสิทธิ์และต้องทำตามมติพรรคเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างสงสัยอาจจะลืมไปแล้วนะครับ
อืม อืม
ถามว่าแม้จะจับตาดูอยู่เนี่ยแต่หากพรรคภูมิใจไทยบอกว่าไม่ได้ดึงเขามาหาเองจะเข้าข่ายผิดสัญญาไหมไอติมบอกสัญญาเขียนชัดเจนถ้ามีความพยายามจะแปลงจากรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นเสียงข้างมากพรรคประชาชนจะใช้กลไกรัฐสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจล้มรัฐบาลเสียงข้างน้อยหากไม่รักษาสัญญาซึ่งหากใครติดตามอย่างใกล้ชิดก็จะรู้เพราะหากรอให้เกิดเหตุแล้วก็จะไม่ทันการดังนั้นการควบคุมรัฐบาลเสียงข้างน้อยโดยการใช้เสียงฝ่ายค้านเกินกึ่งหนึ่งในขณะนี้หากรอให้เขาดำเนินการเสร็จกลายเป็นเสียงข้างมากการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปก็ไม่สามารถล้มรัฐบาลได้
อืม
ตามหลักคณิตศาสตร์จึงต้องติดตามดูว่าความเสี่ยงจะไปสู่จุดนั้นหรือไม่ ถามว่ามีรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเตรียมที่จะเช็คบิลคดีเขากระโดงกับผู้สวกังวลไหม ไอติมบอกเป็น2ประเด็นที่รวมอยู่ในการอภิปรายคำแถลงนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วก็ต้องติดตามกันส่วนเรื่องรัฐมนตรียุติธรรมที่จะมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งมาทางพรรคประชาชนให้ความเห็นไปแล้วว่าสังคมจับตาดูอยู่ว่าใครจะมานั่งกำกับดูแลดีเอสไอและคดีฟอกเงินอย่างไรจากเดิมที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีตำรวจคนหนึ่งที่อยู่ในทีมของสวเป็นอดีตตำรวจเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาคดีพรรคประชาชนเคยทักท้วงไปแล้วว่าหากทำแบบนี้สังคมจะตั้งคำถามว่าตั้งขึ้นมาเพื่อแทรกแซงคดีหรือไม่ก็อยากให้มีการทบทวนเข้าใจว่าทบทวนไปแล้วรอบหนึ่งแต่ก็ยังคงเป็นลักษณะเดิมอยู่แม้จะเป็นชื่อใหม่แต่ดูสถานะก็มีความเสี่ยงเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหากมีการทบทวนอีกรอบก็น่าจะทำให้พ้นข้อครหาได้ดียิ่งขึ้นแต่คนไอติมเขายื่นทุนเกล้าไปแล้วนะ คนไอติมบอกได้ว่าหากทูลเกล้าไปแล้วจะยิ่งเป็นการเปิดช่องให้สังคมย่องตั้มคำถามนี้ได้ในฐานะฝ่ายค้านก็จะตรวจสอบหากมีการใช้อำนาจเพื่อแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมพรรคประชาชนก็มีกลไกที่ดำเนินการได้ ย้ำว่ากลไกการตรวจสอบสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนำมาใช้ได้ไม่ใช่เพียงเฉพาะกรณีการเบี้ยวสัญญา MOA แต่รวมไปถึงการใช้อำนาจโดยมิชอบก็เข้าเงื่อนไขเช่นเดียวกันถามถึงรายงานข่าวว่ามีการข่มขู่ทั้งการรถไฟอธิบดีกรมที่ดินรวมไปถึงคนที่ทำคดีเขากระโดงและฮั้วสวไอติมบอกหากประชาชนมีข้อมูลอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีผู้ที่ยื่นข้อมูลให้กับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรทางพรรคประชาชนไปแล้วมีคณะรับผิดชอบติดตาม2เรื่องหากมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ส่งมาได้ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาหากมีการใช้อำนาจอย่างมิชอบก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะพาไปดูอันนี้ว่าด้วยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะพาไปดูว่าด้วยเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติกันบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ ฝากหนึ่งก็คือทางกลุ่มเดิมที่ชุมพรเนี่ยเขาย้ายไปซบพรรคภูมิใจไทยอีกส่วนหนึ่งก็คือการแตกกันละเอียดเลยของกรรมการบริหารพรรคสองฝั่งฝั่งคุณขิงกับคุณพีรพันธ์นะคะจนถึงขั้นว่าเอ๊ะคุณขิงจะไปร่วมงานกับภูมิใจไทยหรือไม่อย่างไรเมื่อวานนี้นักข่าวเจอคุณขิงที่สภาค่ะก็เจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับประเด็นที่ยื่นลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคพร้อมกับอีกท่านหนึ่งก็คือคุณดวงฤทธิ์นะคะเจ้าตัวบอกว่าได้หารือกับนายพีรพันธ์เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ความขัดแย้งส่วนตัวแต่ว่าการทำงานช่วงหลังเนี่ยมันเห็นต่างกันน่ะแล้วก็ทำฝืนต่อไปเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีก็เลยตัดสินใจลาออกเพื่อให้พรรคเดินไปอย่างมีเอกภาพ ยังคงเป็นสมาชิกและสสต่อไปแล้วก็สารงานในสภาต่อโดยเฉพาะพรบโรงงานที่ยังค้างคาอยู่ส่วนข่าวลือเตรียมย้ายพรรค ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ไปไหนอนาคตเปิดกว้างจ้ะอาจจะไปทำงานด้านอื่นหลังใช้ชีวิตการเมืองมามากกว่า 20 ปีก็ยังรักและผูกพันกับรวมไทยสร้างชาติไม่อยากให้มองว่าพรรคจะแตกเพราะการลาออกของตน ส่วนประเด็นที่ไปรับประทานอาหารร่วมกับนายอนุทินยืนยันว่าก็เปิดเผยก็พูดคุยเปิดเผยก็เคยร่วมรัฐบาลกันมาก่อนยอมรับว่าภูมิใจไทยเองก็เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งหากจะตัดสินใจทำงานการเมืองต่อแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วถ้าจะทำการเมืองต่อเนี่ยภูมิใจไทยเองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกจุดยืนไม่ต่างกันอยากทำงานปกป้องสถาบันเสาหลักของชาติผมว่าอยู่ในใจผมอยู่แล้วแต่รายละเอียดการทำงานก็ต้องพิจารณาก่อนเพราะว่าไม่เคยทำอย่างอื่นนอกจากเลขารวมไทยสร้างชาติ อันนี้หมายถึงบอกทางภูมิใจไทยเหรอว่าถ้าเข้าไปจะเป็นเลขาเหรอ <laughs> อย่างไรก็ตาม เหตุผลที่ลาออกก็คือเห็นต่างกันที่ในที่ประชุมเรื่องการโหวตนายกค่ะตนเนี่ยโหวตเลือกนายอนุทินเพราะเห็นว่าถูกต้องชัดเจนไม่ใช่กับงดออกเสียงแบบก้ำกึ่ง แต่ยืนยันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีและไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลเจ้าตัวบอกเหนื่อยแล้วครับอีกแค่4 เดือนก็เลือกตั้งใหม่สำหรับผมเป็นการเป็นรัฐมนตรีตลอดชีวิตไม่มีอยู่จริง1 ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าพอใจแล้วต่อจากนี้จะทำหน้าที่สสให้ดีที่สุดเปิดภาพให้ดูค่ะกรุงเทพธุรกิจลงภาพให้เห็นนะคะเป็นภาพคุณอนุทินชาญวีรกูลนั่งอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็ห้อมล้อมไปด้วยสสโดยสมาชิกโดยใดๆแต่ข้างซ้ายของคุณอนุทินก็คือคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นั่นเองนะคะ
อืม
ตามรายงานข่าวบอกว่านายนพพรอุสิทธิ์ค่ะนายกอบจ.ชุมพรให้สัมภาษณ์กับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ถึงการลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติและมาร่วมงานกับภูมิใจไทย บอกว่าการที่กลุ่มชุมพรมาร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติ ง่ายๆเลยเขามาเพราะพลเอกประยุทธ์พอพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่อ่ะก็ต้องมาทบทวนแล้วล่ะว่าจะเอายังไงจะไปการเมืองแนวไหนคนชุมพรรอคอยโครงการแลนบริดจ์อันนี้คุณนพพรแกว่าอย่างนั้นนะนายกอบจ.ชุมพร ก็ได้พูดคุยกับนายชุมพลจุลสายอดีตสสชุมพรก็มีมติว่าเอาล่ะจะพาลูกทีมพลังชุมพรไปสมัครเข้าภูมิใจไทยทั้งหมดมีสสปัจจุบันอยู่2ท่านคือนายสุพลจุลสายกับนายวิชัยสุขสวัสดิ์ส่วนนายสันแฟ่ตั้งสสชุมพรเนี่ยแกออกจากทีมพลังชุมพรไปแล้ว ส่วนถามว่าทีมพลังชุมพรที่มีการทำงานร่วมกับสสจังหวัดอื่นหรือไม่บอกก็มีที่ระยองสุราษฎร์ก็มีสสภูมิใจไทยก่อนหน้านี้ เป็นสสกันมาภูมิใจไทยก็มีชวนไปทำงานด้วยก็ว่ากันไปก็แล้วกัน เรามีนายชุมพลและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นพี่เลี้ยงมาโดยตลอด
อืม
ส่วนถามว่าเมื่อสสสุราษฎร์มาร่วมงานกับภูมิใจไทยด้วยไหม นายนพพรบอกว่ายังไม่ชัดเจนแต่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นส่วนถามว่าสสสุราษฎร์มาภูมิใจไทยอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นไฟบังคับแล้วใช่ไหมว่านายเอกนัฏ อาจจะต้องมาด้วย เจ้าตัวหัวเราะไม่ตอบคำถาม ส่วนภาพที่ออกมาเป็นภาพคุณอนุทินไปรับประทานอาหารกับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขารวมไทยสร้างชาติเมื่อ 16 กันยายนที่ผ่านมา ก็คือเมื่อ 2 วันก่อน
ครับ
เป็นภาพอันนี้มีกลุ่มชุมพรเนี่ยร่วมอยู่ด้วยค่ะ
ครับพาไปดูบรรยากาศที่ภูมิใจไทยเมื่อวานนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับการแถลงข่าวต้อนรับการมาของกลุ่มชุมพรจากรวมไทยสร้างชาตินะคนที่รอต้อนรับอยู่คือสุภชัยใจสมุทรบัญชีรายชื่อประธานคณะทำงานด้านกฎหมายภูมิใจไทยบอกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะจากจังหวัดชุมพรนำโดยคุณนพพรอุสิตนี่แหละอบจ.ชุมพรนะแล้วก็มีสสชุมพรมาร่วมให้กำลังใจนะครับ ทางคณะมีเจตจำนงในการสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งสมัยถัดไปเพื่อสนับสนุนให้พรรคภูมิใจไทยมีโอกาสทำงานให้กับประชาชนคนชุมพรหากคนชุมพรให้โอกาสเราก็มั่นใจว่าจะมีสสในจังหวัดนี้ที่ผ่านมาเราไม่เคยมีสสที่ชุมพรเลยวันนี้สสของนายพิพัฒน์ในพื้นที่ภาคใต้หลายคนก็มารอต้อนรับและให้การยืนยันด้วยความมั่นคงและมั่นใจกับทีมชุมพรว่าเราพร้อมจะร่วมกันพัฒนาภาคใต้ให้เติบโตต่อไปนะขณะที่ทางคุณชุมพลจุลสายเนี่ยอดีตสสประชาธิปัตย์แถลงว่าตนขอกล่าวในนามส่วนตัวตนมั่นใจว่าพรรคภูมิใจไทยจะนำพาประเทศไปได้ตนต้องการทำทุกอย่างให้ประเทศมั่นคงให้ประเทศเดินไปข้างหน้าเป็นจุดยืนสำคัญของพวกตนวันนี้มีสสเดินทางมาให้กำลังใจก่อนยังไม่สามารถมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้นะครับเพราะว่าสสต้องสังกัดพรรคเดิมไง แต่กลุ่มนายกทีมพลังชุมพรและทีมงานมาเกือบ50ชีวิตเราไปไหนไปกันทั้งทีมไม่ได้มาเพื่อหวังประโยชน์ส่วนตัวแต่ให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้ามีการพัฒนาไปในทิศทางที่พวกเราต้องการครับ
ค่ะส่วนสั้นๆนิดเดียวคุณโก้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือตกลงเสอ้ายเนี่ยสมัครชัวร์
ครับ ครับ
เพราะว่ารู้แล้วคุณโก้ต้องเป็นสมาชิกพรรค2 ปีขึ้นไปจึงจะมีสิทธิ์สมัครเป็นหัวหน้าพรรคได้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณอภิสิทธิ์มาจริงก็อาจจะมีการงดเว้นบางข้อบังคับแต่ทีนี้มันมีรายงานข่าวว่าเป็นไปได้ไหม3
ใช่ ใช่
คนที่จะสมัครเป็นแคนดิเดต 1ก็ยังเป็นชื่อคุณอภิสิทธิ์แหละ2มีชื่อคุณกรณ์จาติกวณิชและ3มีชื่อมาดามแป้งจ้า
ครับ
เป็นไปได้หมดแหละคุณผู้ชมตอนนี้มันยังไม่นิ่งอ่ะแต่ละพรรคอะค่ะเพื่อไทยเองเนี่ยตามรายงานข่าวก็คือหาหัวอยู่นะหมายถึงว่าคนที่จะมาชูถูกมันสำคัญถูกป่ะคุณเลือกตั้งครั้งหน้าอะอย่างภูมิใจไทยลอยลำไปแล้วเพราะว่ายังไงก็คุณอนุทินเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
พรรคประชาชนเองเนี่ยยังไงก็ยังเป็นคุณเท้งถ้าตราบใดที่ไอ้เรื่อง44 สสยังไม่เรียบร้อยก็เป็นคุณเท้ง แต่พรรคประชาธิปัตย์ยังไงเขาก็ต้องลงแข่ง
ครับ
ยังหาอยู่ว่าจะเป็นใคร รวมไทยสร้างชาตินี่ไม่แน่ใจว่าจะยังอยู่ไหมถ้ายังอยู่ก็เป็นคุณพีรพันธ์
ครับ
พลังประชารัฐก็ยังคงเป็นลุงป้อมแหละนะดูทรง
ครับ
พรรคอะไรอีกอะคุณ
เดี๋ยวรอลุ้นทีเดียวครั้งหน้าละกัน
เออใช่ป่ะ
<laughs> ครับ ดูเวลาแล้วเดี๋ยวเบรกก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของมหาดไทยที่แถลงไม่ดำเนินการเพิกถอนโฉนดเขากระโดงเกิดอะไรขึ้นไล่เรียงกันครับ
อ่ะ พักก่อนได้ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ